เทคนิคการเป็นสปอนเซอร์โดยอาศัยผู้นำ เทคนิคการเป็นสปอนเซอร์โดยอาศัยผู้นำ ถ้าจะกล่าวไปแล้วการเป็นสปอนเซอร์หรือสนับสนุนผู้คนให้ก้าวสู่ถนนของธุรกิจ MLM ส่วนใหญ่จะใช้การเป็นสปอนเซอร์หรือการเชื้อเชิญผู้มุ่งหวังให้มาฟังการประชุมและแนะนำโอกาสทางธุรกิจที่ห้องประชุมมากกว่าที่จะให้ทีมงานหรือผู้นำไปช่วยสนับสนุนข้างนอกองค์กรในบทนี้จะขอนำเสนอการเป็นสปอนเซอร์โดยมีขั้นตอนแบบ ABC ที่อาศัยผู้นำที่เป็นแม่ทีมช่วยบางองค์กรจะเรียกการเป็นสปอนเซอร์ที่ใช้วิธีการ หรือยกย่องสรรเสริญขอกล่าวพอเป็นสังเขปดังนี้ 1 สมมติว่าเราคือ B เป็นสมาชิกประกอบธุรกิจขายตรงและมีประสบการณ์ในการใช้สินค้าของบริษัทแล้วเรามีรายชื่อผู้มุ่งหวังคือ C จากนั้นแจ้งให้หัวหน้าทีมคือ A ทราบว่าขอปรึกษากับ A เพื่อที่จะไปหาผู้มุ่งหวัง C 2 โดยเราจะต้องนัดเวลากับผู้มุ่งหวัง C เพื่อขอเข้าพบโดยอาจจะให้ A ช่วยซักซ้อมก่อน ข้อควรระวังในการนัดคือห้ามพูดถึงสินค้าหรือบริษัท บอกว่ามีข่าวดีมีเรื่องจะมาคุยให้ฟัง นัดแบบให้เลือกวันและเวลาเช่นดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นเย็นวันพฤหัสบดีกับวันเสาร์ตอนเช้า คุณจะเลือกวันไหนดีคะ เมื่อเขาเลือกแล้วให้ท่านรีบตัดบทแล้ววางหูโทรศัพท์ ถ้าเขาบอกว่าไม่ว่างให้ถามต่อว่าแล้วว่างวันไหน แต่อย่าลืมว่าเราต้องแกล้งๆเช็คเวลาว่างของตัวเองด้วย ปัญหา3ข้อข้างต้นอาจจะเป็นคำถามกับพวกเราคือ 1 ห้ามพูดถึงสินค้าแล้วจะให้พูดถึงอะไร คำตอบก็คืออาจจะพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆคือหรือความก้าวหน้าใหม่ๆ เช่น อินเทอร์เน็ตหรืออีคอมเมิร์ซแทน 2 ที่บอกว่ามีข่าวดีมีเรื่องจะคุยให้ฟังคุยตอนนี้เลยไม่ได้หรือคำตอบก็คือแจ้งว่าได้ยินแต่หูตาไม่ได้เห็นปากไม่ได้ถามหรือมือไม่ได้ทดลองสัมผัสพูดไปก็ไร้ประโยชน์ 3 ถ้าเขาตอบว่าไม่ว่างจริงๆจะทำอย่างไรคำตอบคือ 1 ให้รู้ว่านั่นเป็นคำตอบที่บ่ายเบี่ยง 2 ให้พาแม่ทีม A พร้อมกับสื่อต่างๆไปด้วยเพื่อช่วยในการสรุปการขายหรือการสปอนเซอร์ 3 ก่อนไปหาผู้มุ่งหวัง C ให้ปรึกษากับหัวหน้าทีม A อีกครั้งหนึ่งก่อนในเวลาเดียวกันเราจะต้องรู้ความต้องการของ C หรือ ควรรู้วิธีการสร้างแรงจูงใจในการทำธุรกิจ MLM 4 เมื่อถึงจุดนัดพบหรือบ้านของ C แนวทางที่เราจะปฏิบัติคือต้องยกย่อง A ให้ผู้มุ่งหวัง C ฟัง 5 ให้นั่ง ให้ถูกตำแหน่งคือเราต้องนั่งตรงข้ามกับ A โดยมี C ที่เป็นผู้มุ่งหวังนั่งอยู่ ด้านข้างถ้าทำได้ตามรูป A ให้เรายกย่อง A โดยบอกกับผู้มุ่งหวัง C ว่า A มีเวลาน้อยและให้เราขอบคุณ A ต่อหน้า C 6 การคุยนำร่องในระยะแรกเริ่ม ให้จับความคิดให้ตรงกันโดยให้ A เป็นคนคุยนำทางโดยคุยในเรื่องหนึ่งเรื่องทั่วๆไปก่อนเช่นวิถีชีวิตสภาพสังคมค้นหาปัญหาเรื่องสุขภาพหรือปัญหาเศรษฐกิจอย่าคุยในเรื่องสินค้าหรือธุรกิจโดยทันทีเราในฐานะเป็น B ให้เสริมได้บ้าง และให้เตรียมยก สินค้ามาสาธิตหรือถือแฟ้มแสดงการขายการยกแฟ้มหรือสินค้าต้องทะนุถนอมสินค้าและแสดงท่าทียกย่อง 7 การสาธิตให้ A เป็นคนสาธิตสินค้าและ อธิบายเราคือ B ให้นั่งดูการสาธิตอย่างตั้งอกตั้งใจและอย่างจริงใจ 8 หลังจากนั้นให้ B คือตัวเราเล่าประสบการณ์และผล ของพลังที่เกิดจากการใช้สินค้าจากตัวเองจากลูกค้าหรือทีมงานของ ตน 9 ปิดการขายคือให้เราปิดการขายโดยพูดอย่างตรงไปตรงมาและอย่างจริงใจซึ่งผู้มุ่งหวังคือ C จะตอบมาในทำนองว่าไม่มีเงินหรือแพงเราคือ B ต้องตอบว่าใช่แต่ทำไมเราจึงซื้อล่ะให้หาเหตุผลมาประกอบข้อโต้แย้งได้ยินว่าคนอื่นลดราคาให้ เราตอบในทำนองว่า มุ่งเข้าแผนธุรกิจโดยการสมัครเป็นสมาชิกได้ราคาพิเศษหรือตอบว่าเราขายสินค้าและบริการร่วมกันคนที่ขายตัดราคาจะได้รายได้น้อยดังนั้นเราคงไม่บริการแน่ ข้อโต้แย้งอยากได้แต่มีเงินน้อยให้เราตอบในทำนองว่ายอมรับบ้างบางส่วนไว้ก่อนแต่อย่าให้เขาซื้อแบบทดลองใช้แต่ให้ซื้อเพื่อความมั่นใจอย่างที่เราและเอมั่นใจได้ ให้แสดงตัวอย่างเอกสารและหลักฐานของผู้ที่เคยซื้อมาแล้ว 10 แสดงความยินดีกับเขาที่ได้สินค้าดีๆเอาไว้ใช้ ให้เราขอบคุณ A ที่ได้มาแนะนำให้กับ C หรือผู้มุ่งหวังของเรา 11 การเก็บเงินให้เราบอกกับ C หรือผู้มุ่งหวังของเรา 12 อธิบายสินค้าอีกครั้งหนึ่งโดย A เป็นผู้อธิบาย เพราะเมื่อเขาจ่ายเงินไปแล้วก็ยากที่จะรู้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง 13 ให้เราขยายงานต่อไปโดยหลังจากนั้นอีก 3 วันถามผลหลังจากใช้สินค้าไปแล้วกับ C หรือผู้มุ่งหวัง 14 ให้ C ทำอย่างที่เราเคยทำโดยให้เราเป็นผู้ช่วย C ในการขายหรือสนับสนุนเข้าสู่ธุรกิจ MLM บันได 14 ขั้นที่ฝ่าฟันสู่ ประตูทองของความสำเร็จในการก้าวสู่ผู้นำที่จะสร้างความร่ำรวยด้วยการช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จที่ผู้เขียนนำมาฝากนี้เป็นแผนยุทธการทางสังคมในอันที่จะเสริมสร้างเส้นทางของตัวเรา และพวกพ้องให้ก้าวไกลในอาชีพซึ่งจะ ต้องเร่งรีบดำเนินหว่านพืชแล้วหวังผลด้วยการ กะเกณฑ์ผู้คนเพื่อ ก้าวสู่ถนนธุรกิจ MLM ให้ก้าวหน้าและก้าวไกลในอาชีพกันต่อไป